สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับ และท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ที่ Facebook เราก็มีนะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้นะครับพามาดูเจ้า Toyota Hilux Vigo นะครับ ปี 2006 นะครับเป็นตัว Prerunner ยกสูง 4 ประตูนะครับคันนี้ยังไม่ได้รีวิวพาขับนะครับแล้วก็รายละเอียดนะครับที่ทำเพิ่มเติมที่คุยกันไว้เบื้องต้นนะครับมาดูว่า เป็นยังไงกันบ้างนะปัจจุบันนี้นะครับสีสันนะฮะเก็บทั้งคันนะครับ รถเดิมบางนะครับ เดิมบางภาษี65พฤศจิกานะครับสติกเกอร์ตัวนี้กระจกหน้ายังเดิมนี่เป็นกระจกเดิมของเขานะครับ ยางอยู่ที่ปี 2021 นะครับเป็นของแฮนคุกนะครับนี่ครับ สัปดาห์ที่ 21 ดอกยางเต็มๆนะครับใช้ไปเลยครับอีก 2-3 ปีนะครับเป็นขั้นต่ำนะครับ นะสีสันนะฮะบางๆนะครับ มาดูนะครับภายในนะครับ ภายในเป็นลายไม้นะครับแล้วก็นะครับ แผงประตูสวยงามคอนโซลโอเคนะครับมีจะต้องได้เก็บสีนิดหน่อยนะครับมีแล้วเขารอยติดพระติดอะไรนะครับ book service มีพร้อมครบนะครับเล่มพร้อมชุดโอนพร้อมแจ้งย้ายปลายทางได้เลยนะครับรถไม่เคยย้ายไปไหนนะครับอยู่ที่สารคามนะครับ เจ้าของเดิมนะครับจัดผ่าน Toyota Leasing นะครับ แล้วก็ขายต่อมาให้ผู้หญิงนะครับก็เจ้าของคนที่2นะฮะก็อยู่ที่สารคามเหมือนกันนะครับ ส่วนภาษีนะครับปัจจุบัน 3,400 นะครับภาษีมันลงนะครับแรกๆมันจะ 6,000 กว่านะครับปัจจุบันอยู่ที่ 3,400 กว่าบาทนะครับไม่ถือว่าแพงเลยนะครับแล้วก็ มันได้4ประตูนะครับการขับขี่เดินทางไกลจะค่อนข้าง นะครับสะดวกสบายมากกว่านะครับ ไม่มีชำรุดสูญหายครับ นะครับโอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ พวกนี้เป็นลายไม้หมดนะครับ เครื่องเล่นนะครับเปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่เป็น Kenwood นะครับ คุณภาพเสียงดีนะครับตัวเก่ามันจะชอบมี volume มีปัญหานะครับส่วนมากก็เปลี่ยนกันนะครับบางคนก็ใช้เป็นจอ Android นะครับก็จะดีขึ้นไปอีกนะครับ หลังคาก็ซักแล้วนะครับก็จะมี นะครับมีคราบเล็กน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆพวกที่มันซักไม่ออกนะครับบางอันเหมือนเขาใช้เมจิกเขียนนะครับ เป็นลายยันเป็นอะไรต่างๆนะครับก็มีนิดๆหน่อยๆเบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดสักตัวนะครับเบาะสภาพสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีฉีกขาดเป็นเบาะเดิมของเขานะครับ ความเดิมนะครับ เดิมหมดนะครับไม่มีคว่ำไม่มีชนหนักนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนทุกเม็ดนะครับ รถไม่ได้สาดสีเข้ามานะครับ เก็บสีแค่ภายนอกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราไม่ต้องห่วงในเรื่องของสีที่จะเข้ามาด้านในนะครับ ส่วนมากไม่มีใครที่จะมาเก็บสีที่เม็ดอาร์คนะครับเนื่องจากนะครับถ้ารถไม่มีโดนส่วนมากเขาเก็บรอบนอกนอกจากนะครับ ช่างจะไม่เป็นจริงๆนะครับถึงจะสาดเข้ามาด้านในนะครับนี่เห็นไหมครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ นะเบาะหลังสะอาดสะอ้านนะครับ มีเล็กๆน้อยๆที่มันเป็นคราบกาวที่เขาสวมเบาะมานะครับนี่ไม่ฉีกขาดนะครับยังสภาพคงเดิมดีอยู่นะครับอันนี้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าเราจะเอาดีเราไปซื้อชุดสวมมานะครับที่มันเป็นเบาะหนังนะครับมันก็จะทำให้เราทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ได้แจ้งไว้คลิปก่อนนะครับพอดีผมมีแม็กลายนี้ นะครับที่เก็บสีไว้แล้วแม็กตัวเก่าจะมีขี้เกลือนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็สวยอยู่ตัวนั้นนะครับแต่ว่าผมมีตัวที่เก็บสีแล้วผมก็ใส่แถมให้นะครับ ใส่แถมเข้าไปเลยนะครับคือสวยแล้วนะครับทีนี้สวยขึ้น เยอะนะครับ จะทรงสีไม่มีผุนะครับผม กันชนท้ายนะครับใส่ให้ใหม่นะครับ กันชนท้ายเดิมก็มีลักยิ้มนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็ เปลี่ยนเลยนะครับไม่กี่บาทนะครับ เอาให้สวยนะครับ มาดูนะครับ เรื่องความเดิมนะครับ มาดูความเดิมนะครับ ทางด้านท้ายนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ AL อยู่ครบนะครับแม็กไลเนอร์โอเคนะครับสวยอยู่นะครับ AR นะครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ มาดูที่ด้านล่างนะครับ ยางไหลอยู่ครบนะครับนี่แชสซีนะครับ เป็นรถใช้ทางอีสานนะครับทางสารคามนะครับไม่มีผุแน่นอนน้ำไม่เค็มนะครับแถวนี้นะครับ นี่ครับดูฝั่งนี้นะครับ ยางปี21หมดนะครับเป็นแฮนด์คุกนะครับ ดูความเดิมนะครับ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ เดิมหมดนะครับ นะครับ ไปดูที่ห้องเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวพามาดูประตูนี้พอดีรถวิ่งมานะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3.0 VN Turbo นะครับ 3.0 VN Turbo นะครับ ตัวนี้เป็น 163 แรงม้านะครับ แก้มไม่มีขยับนะครับซุ้มเดิมนะครับ L ชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบ น็อตดำนะครับเลขคานชัดเจนนะครับ LR นะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับเพจเดิมนะครับซุ้มซอกเดิมนะครับ นะครับ ก็ เป็น เครื่องคอมมอนเร็วนะครับผม นะครับ พอดีรถหมดนะครับเดี๋ยวมาดูประตูฝั่งขวานะครับเดี๋ยวไม่ดูเม็ดอาร์คนะครับ เห็นไหมครับเดิมๆนะครับ ไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับผม ติดฟิล์มใหม่แล้วนะครับอันนี้แถมให้ฟิล์มด้วย แถมฟิล์มใหม่เรียบร้อยนะครับคันนี้ สตาร์ทติดไม่ยากนะครับ เป็นไฟฟ้า4บานนะครับ control ที่ ฝั่งคนขับได้เลยนะครับ ดูกำลังอัดนะครับ ไม่มีไอนะเครื่องดี ของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายจะเปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับแถมให้จัดส่งให้ฟรี100 กิโลเมตรเหมือนเดิมนะครับ ดูที่หม้อน้ำนะครับ ครับฝาตัวนี้หลุดนะครับ เดี๋ยวจัดการดูให้นะครับแต่ดูน้ำนะครับ ไม่ไหลนะฝามันไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนฝาให้ใหม่นะครับ ถ้าน้ำดันนะฮะมันจะมีปุดๆฟองขึ้นนะครับ สงสัยหมุนล้อมันหมุนเข้าไปเยอะนะครับพอหมุนเข้าไปเยอะแล้วมันติดนะครับมันลึกเกิน นะครับ หมุนเข้าไปประมาณ 5-6 เกลียวพอนะครับ 4-5 เกลียว นี่ครับ เป็นตัว ABS นะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น EABS นะครับ EP Runner นะครับ 3.0 นะครับเป็น VN Turbo นะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่แนะนำเล่นเป็น 3.0 นะครับ รถจะนะครับ ไม่รู้สึกหนักเกินไปนะครับเมื่อมีผู้โดยสารนะครับ อัตราเร่งก็จะดีหน่อยนะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับอันนี้ให้ช่างทำเมื่อวานนะครับ เป็นรีโมททั้ง2ตัวนะครับเป็นรีโมทติดตั้งนะครับรุ่นนี้ไม่มีรีโมท โรงงานนะครับ เครื่องเล่นใช้งานได้แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองขับขี่นะครับเดี๋ยวผมพาขับขี่นะครับ มาดูการขับขี่นะครับ วิ่งดีนะครับเครื่องดีนะครับ คันนี้นะครับราคาเดิมนะครับ ปี2549หรือปี2006นั่นเองนะครับเป็นพรีรันเนอร์4ประตูนะครับ คันนี้เปิดอยู่ที่ 279,000 นะครับผม 279,000 นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้นะครับจัดส่งให้ฟรีได้100กิโลเมตรนะครับ ก่อนจะส่งลูกค้าต้องมัดจำ 10,000 นะครับส่วนที่เหลือจ่ายที่จุดนัดหมายนะครับ แล้วก็นะครับเล่มชุดโอนพร้อมนะครับไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้เลยนะครับผม นี่ครับ นะครับ และ ID Line นะครับ094นะครับ4754441ท่านใดอยากดูรถตัวจริงโทรมาสอบถามก่อนนะครับ ว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับค่อยเดินทางอย่าเดินทางเลยโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับท่านจะเสียเวลานะครับเผื่อผมจบหรือว่าติดจองแล้วไม่สามารถ ปล่อยรถให้ท่านได้นะครับต้องรับนัดคนที่นัดก่อนนะครับแล้วก็ รบกวนนะครับอย่านัดเล่นนะครับเมื่อวานก็มีลูกค้านัดเล่นมาเจ้าหนึ่งนะครับ นัดผมบ่าย 4 โมงเย็นนะครับไม่มานะครับไม่มาไม่โทรแจ้งด้วยนะครับก็โทรแจ้งถามไปนะครับว่าไม่ได้มา ฝนตกผมก็เข้าใจอยู่นะครับแต่ว่า โปรดนะครับโปรดเข้าใจผมด้วยนะครับ ว่าถ้าไม่ได้มาจริงๆนะครับรบกวนโทรแจ้งผมตั้งแต่ เที่ยงนะครับโทรหาผมตั้งแต่เช้านะครับ ไม่มาสักเที่ยงก็โทรมาแจ้งผมได้ครับว่าไม่ได้มา ติดนั้นติดนี่ก็ไม่เป็นไรผมจะได้แจ้งเจ้าอื่นไปนะครับ อันนี้ลูกค้าเล่นนัดผม นะครับ จนถึง 4 โมงเย็นนะครับผมก็ให้โอกาสลูกค้า 4 โมงเย็นไม่มานะครับผมก็โทรถามว่าถึงไหนแล้วนะครับ ลูกค้านะครับก็ บอกว่าไม่ได้มานะครับ มันทำให้เสียเวลาทำมาหากินทั้งสองฝ่ายนะครับผมนะครับ ขอร้องนะครับ อย่านัดเล่นเลยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวลองขับนะครับรถเยอะมากนะครับ ดูอัตราเร่งนะครับ0 ถึง 100แป๊บเดียวนะครับรุ่นนี้มันเป็น Vnturbo นะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับ Vnturbo ก็163แรงม้านะครับ ควบคุมมอเตอร์นะครับเทอร์โบมีมอเตอร์ควบคุม ตัว ใบพัดหลังนะครับ บังคับให้เปิดเร็วขึ้นนะครับให้ทำงานเร็วขึ้นนะครับมีคีบอัตโนมัติของมอเตอร์ควบคุมการหมุนของ นะโครงหลัง นะครับเพื่อให้ปั่น นะครับ ในรอบที่ต่ำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรากลับรถนะครับ รถเยอะมากนะจุดกลับรถแถวนี้มัน <laughs> ค่อนข้างอันตรายนะครับ เป็นจุดที่เขาให้กลับนะครับแต่ว่า พื้นที่นะครับไม่เหมาะมากนะครับ นะครับสนใจนะครับ 279,000 นะครับ 279,000 บาทสนใจโทรมาที่เบอร์ 0982744279 นะครับ ที่เบอร์ 098 นะครับ 2744279 นะครับ ID Line 094 นะครับ 4754441 นะครับ เป็นถ่ายของเหลวให้นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ หารถใช้งานนะครับ ก็สอบถามกันมาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ